ครับ นักชกมุมแดงจากอำเภอเมืองมหาสารคามขอเสียงปรบมือต้อนรับนนทชัย สิงห์เนวินกาฬสินธุ์ และนักชกมุมน้ำเงินครับ จอมฝีมือจากขอนแก่นเสียงปรบมือต้อนรับแบงค์ชาติสอสิงห์อยู่ ทีมงานนนทชัยครับส่งรางวัล 2,500 ครับ ทีมงานนนทชัยครับส่งรางวัล 2,500 ครับ ใคร กรรมการวุฒิศักดิ์จารุณีครับบนเวที ในคะแนนมีโยธินหานชินพรเทพจินดาสุรสิทธิ์มาตยานะครับ แล้วก็กรรมการชวลินศรีหนองตุ้ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน แสดงมุทิตาจิตวันอายุวัฒนมงคลอาจารย์ทองเปธรรมิโก ถือว่ามาร่วมบุญด้วยกันนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของวงการมวยครับเรื่องหมัดมวยพระอาจารย์ทองเปพระอาจารย์ ขวัญชัยธรรมโคตโกไม่เคย รวมทั้งพระอาจารย์ยาด้วยครับ คุณเพิ่มสารคามครับขึ้นมาถอดมงคลให้นนทชัยส่วนน้ำเงินนี้คุณพ่อครับคุณพ่อเทศบาลกุดน้ำใสครับ เพชรวิสาครับส่งรางวัลนะครับเดี๋ยวจะเช็คให้ถูก 70,000 นะครับ คู่ต่อไป ไข่เค็มกับเพชรวิสานะครับทีมงานเพชรวิสาส่งนะครับ 70,000 คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป ยกแรก ถามเรื่องอาวุธความรู้ความดุ อยู่ที่นนทชัยครับ ประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่อง ก็จะอยู่ที่แบงค์ชาติครับ
หยุดแยกปล่อยมือ ตีสูงสูงนะตี
รูปร่างเนี่ยมันแทบจะเท่ากันเลยครับนนทชัยล็อก ประเภทล็อกแล้วตีเหมือนเต่าครับก่อนได้ไม่มีเสียงฟ้าร้องไม่มีปล่อยมือแน่นอนครับทางด้านนนทชัย
ตีได้ตี หยุดแยกปล่อยมือ
ล็อกแล้วจะสู้ครับ มีเน้นสู้เหมือนกันครับแบงค์ชาติ คือประเด็นคือชกกลางวันนะฮะ ชกกลางวันเลยทั้งคู่ต้องบริหารกำลังให้ดี แบงค์ชาติมีอาวุธที่หลากหลายคือมีหมัดมีศอก แต่ถามว่าจะเป่าหรือว่าจะกดนนทชัยรู้หรือไม่คิดหน้าคิดมาก
หยุดปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
พักสักครู่ครับ ความเข้มข้นเริ่มจะมาแล้วครับ หลังจากจบคู่ของไข่เค็มกับเพชรวิสาแล้วก็น่าจะเป็นกาก้ากับเพชรสาบัวอะไรนะครับหรือว่าจะเอาก้องพิชิตกับเพชรประการก่อน กาก้าเพชรสาบัวก้องพิชิตเพชรประการเพชรน้ำตาลเพชร25โอเคจะไล่เรียงคู่เอกกันแล้วนะครับ ไล่เรียงคู่เอกแล้วคู่ไหนก็ได้ต่อขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2ยก 2ครับ นนทชัยสิงห์เนวินกาฬสินธุ์จากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม น้ำเงินแบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใส จากน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ข่าวดีเทศบาลกุดน้ำใสจะจัดมวย 5 ธันวามหาราชเป็นมวยฟรีครับเราติดตามชมครับนักยิ่งใหญ่คูโบ เทศบาลกุดน้ำใส ก๊อฟสารคามและเสวีอสุรวรรณกำลัง คัดคู่มวยมา เริ่มนวดครับทางฝั่งของนนทชัยเริ่มนวดสู้กับมวยจังหวะฝีมือก่อนจะเข้าไปเจอต้องลงทุนรับแข้งรับศอกรับหมัดไปก่อนครับ แล้วก็ปล่อย ค่อยๆนวดค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆล็อกค่อยๆคุมไปเรื่อยๆ แข้งขวานี่แหละครับการบ้านที่ทีมงานของนนทชัยจะต้องแก้ การรับแข้งขวาก่อนครับ บังแล้วไปโต้หรือบังแล้วจะเข้าไปคุมเข้าไปเกาะ อ้าวโดนศอกครับ ซ้ายปีบลงมาแล้วเทครับเทด้วยท่อนแขน นานๆนานๆเห็นทีครับขุนเข่าไม่มีตาครับ เอาทีมีศอกดัก ขามาเข้าขวาตีคืนหุบขวามา ไล่แขนดีแล้วตีเข้าซ้ายตีได้ดอกสุดท้ายโดนเต็มๆครับโดนกรรมการ หมดยกหมดยกหมดยกความเข้มข้นเริ่มมาครับ นับ50 60ตั้งแต่นี้ไปเราไม่ได้นับ1นับ2แล้วนะครับ ที่บอกได้เลยครับว่านี่นะตั้งแต่ยกนี้เป็นต้นไปผมบอกว่าไม่ต้องไปนับ1นับ2ครับนับ60 70จนไปถึง100ครับ ยก3ครับ แดง นนทชัย สิงห์เนวินกาฬสินธุ์ จากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามน้ำเงินแบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใสจากกุดน้ำใสขอนแก่น โอ้ แม่ อย่างที่บอกครับขุนเข่าไม่มีตานนทชัยครับชนอย่างเดียวครับอาวุธอื่นเก็บไว้ที่ค่ายสิงห์เนวินกาฬสินธุ์วันนี้เข่ามาที่แหวนน้อยขอนแก่นอย่างเดียวเลยครับโอ้โห หมดยกครับหมดยกหมดยกโอ้โห อย่างที่บอกครับใครไม่ได้ดูมวยคู่นี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าไม่รู้จะไปคุยกับใครให้รู้เรื่องนะครับว่าวันนี้ อย่างที่บอกนะครับว่าคู่นี้เนี่ยสนุกเหลือเกินครับสนุกเหลือหลาย แดงคือนนทชัยสิงห์เนวินกาฬสินธุ์จากเมืองมหาสารคาม น้ำเงิน แบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใสจากน้ำพองขอนแก่นครับขุนเขาไม่มีตากลับมวยมากมายฝีมือ อาวุธครบเครื่องบนเวทีมาแล้วครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับมวยที่ชกกลางวันใครจะคุมน้ำหนักได้ดีคุมจังหวะได้ดีกว่าคุมพลังได้ดีกว่า ยกสี่ครับผ่านครึ่งทางไปแล้วครับ อากาศร้อนต้องคุมจังหวะให้ดีครับ ใครคุมได้เท่านั้นนะครับผมว่าโอ้แต่สู้สนุกเหลือเกินครับ โอ้มาฉายเป็นชุดเลยครับฉายแล้วครับตอนนี้นนทชัย หมดยกครับหมดยกครับโอ้ ยถือว่าสุดยอดเลยครับ ถูกใจคุณนายท่านผู้ว่าครับ สุดท้ายครับ ของดีจริงครับของดีจริง แดงนนทชัยสิงห์เนวินกาฬสินธุ์ครับน้ำเงินแบงค์ชาติสอสิงห์อยู่หรือว่าแบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใสครับยกสุดท้าย เนี่ยฮะอย่างที่บอกครับนนทชัยนี่แกตีได้ทุกท่าจริงๆครับ ทางด้านแบงค์ชาติก็ ใช้อาวุธหลากหลายครับต้านจน ยื้อมาจนถึงยกสุดท้ายแต่ว่าแบงค์ นนทชัยแกเกาะและแกไม่มีวงเอวด้วยครับคีบคอแล้วตีคีบคอแล้วตี ผ่อนนะครับหายใจยาวๆ โอ้ต้องบอกว่าสุดยอดครับสุดยอดของเขาจริงๆยังไม่ยอมหยุดครับก็อยากมีอีกสักชุดหนึ่งอ่ะนนทชัยวันนี้ไม่ได้ซ้อม แบงค์ชาติก็บอกวันนี้ก็ไม่ได้ซ้อมขออีกสักชุดหนึ่งอ่ะ เนี่ยเป็นบทเรียนที่ต้องนำไปแก้ไขครับ ต้องนำไปปรับปรุงต้องนำไปพัฒนาครับหมดยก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  เรียกว่าสู้กันแบบสนุกมากครับมวยคู่นี้นี่คือแผนการสร้างของหนุ่มก๊อฟสารคามกับเป็นมวยชุดดาวรุ่งครับ คาดว่าในอนาคตจะยิ่งใหญ่แน่นอนครับ กรรมการวุฒิศักดิ์จารุณีรวมใบคะแนนสุดท้ายก็ไปที่นนทชัยสิงห์เนวินกาฬสินธุ์ครับเอาชนะคะแนนไป